We just carry one relation that we can't keep anymore. But we have to make it for us, 'cause I'm never gonna make it.
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
อ่า มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็น
เข้ามายัง
อ่าฮะ
เป็นอ่าฮะ
อ้าว Hunter win ซะงั้นอะ
มัน ครบ
อ่า Hunter วิทนะ
มันมัน Hunter ต้อง win ก่อนตาหนึ่ง
อย่างนี้นี่เอง
แล้วมันจะรีเกมใหม่
อย่างนี้นี่เอง
เร็วๆอ้าว
เอ้าเป็น
เอ้าไอ้เหี้ยเราไปเพลงที่เป็น Hunter
ไอ้เชี่ยอะไรเป็นนี่เป็น Hunter
เสลิน
ตาย
เสลด
มา
บอกเลยตาย อุ๊ยโอ้ยเว้ย
ติดอะไรวะ
ติดแบบ
พี่มึงเป็นไร
ไม่
มึงบักใช่ไหม
ยอม
ฟังใช่ไหม
ยอมแต่โดยดี
กูว่าแล้วแม่งบัก ไม่ต้องบัก
ไม่ต้องพัก
ไหนบักอยู่ไหนจ๊ะ
ไหนบักอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่
มันไปบักอยู่ไหนวะ
ยอมแต่โดยดี
มันเป็นบักอยู่ไหนวะ
ยอมแต่โดยดีด้วยนะ
กูกูเกลียดมึง I hate you
ไหนไหนไปบักอยู่ไหนอ๋อ
ไหนไหนไม่บักอยู่ไหนอ๋อ
กูรู้เลย
กูรู้เลย
เวน
เว้ย
ว่าเอ้ย
ว่าเอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ไม่ก็อุ้ยเหี้ย
โอ้ไม่ก็อุ้ยเหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปิดประตู
ปิดประตู
ปิดประตูด้วย
เออ
โอ้ย
ปิดประตูปิดประตู
ประตูปิดประตู
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อันนี้ไอ้สัตว์เอออันนี้
ไอ้เชี่ยไม่ใช่อันนี้ไอ้สัสเอออันนี้เออ
เออ ตู้
เป็นไรวะ
ตู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
ไปแล้วโว้ย
ไปแล้วโว้ย
ไหนวะ
ยอมจำนนต่อฟ้าดินเถอะ
ยอมจำนวนต่อฟ้านี่เถอะ
พีทหาพี่ไม่เจอหรอก
พีทหาพี่ไม่เจอหรอก
จริงอะ
เออ
เออ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
ไม่ใช่
แม่ตื่น
แม่ตื่น
เออช่างแม่เถอะครับ
ห้อง
ช่างแม่นะครับ
ไม่อยู่ห้องนี้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หาไม่เจอแน่ๆ
หาไม่เจอแน่
ข้างบนนี่หรอวะ
เอ๊ะชิบะ
ๆอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
เออเอ้ย
เฮ้ย
ทำอะไร
ทำอะไร
เอ้ย มันเห็นอย่างก็ต้องอยู่แถวนี้ดิ ไม่มี เฮ้ยใบหน่อย
ไม่เห็นจริง
ว้า
เออเดี๋ยวก็เห็น
เออ เดี๋ยวก็เห็น
เดินทั่วๆดิ
คือไหนวะ
เดินทั่วๆดิ
หาให้มันดีๆ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
หาย
เออแถวๆเนี้ย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แบบเนี้ย
เออแถวๆนี้แหละ
เออแบบนี้แหละ
ไหนวะ
มึงเลยไปแล้ว
เลยไปแล้ว
อะอะไรเนี่ยตั้งๆอยู่
เลยไปแล้วด้วย
อะอะไรเนี่ยตั้งๆอยู่เนี่ย
เนี่ย เออ ไป
ไหนวะ
ทุบอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่
เออสามารถใส่น้ำได้
สามารถใส่น้ำได้
อยู่ข้างบนข้างล่างเลย
เอออยู่บนนี้แหละ
เอออยู่วันนี้แหละ
โคตรใบ้สู่ชีวิตเลยเนี่ย
ไหน วะ
ได้สุดชีวิตเลยเนี่ย
หาทั่วๆดิ
ไหนวะ
หาทั่ว
ไปหาเลยมุมนู้นกูเป็นแมงสาบอ่ะเนี่ย
ๆ หาเลย กูเป็นแมงสาบมันเนี่ย
วินวอล์กเหรอ
กูเออกูออกวินวอล์ก
เออ
ไม่มีแต่ถังเนี่ยอยู่ไหนวะ
แม่งจับโยนจับโยนไอ้สัส
จับอยู่จับ
โอ้ยท้องแข็ง
เฮ้ยเนี่ย
อะไรอะไร
อะอะ
อะไรอะไร
เห็นอะไร
อยู่ไหนวะ
เห็นอะไร
เห็นอะไร
เฮ้ยกี่เห็นดิเจอแล้ว
เห็นอะไร
ไอ้สัส
เจอแล้ว
ยา
ยา
โอ้โห โอ้โหแล้วระเบิดเลยเหรอ
โอ้โหแดนระเบิดเลยอ่ะ
เห็นแล้วโอ้โห
เออโคตรเร็วเลย
แอลโคตร
มา
โดนโดน
ไม่พี่ข้าบ้าง
ไม่พี่ข้ามา
ยี่สิบวิไปซ่อนไป
ยี่สิบวิอะไรซ่อนไป
โดนโดนแล้วล่ะ เอานี้มา
เชี่ยไม่ปิงขึ้นวะ
อืม
เชี่ยมันปิงขึ้นบัก
ไอสัตว์เอ๊ะ
โอ้ปิงแค่นั้นเอง
ไอ้สัตว์เนี่ย
แปดสิบ
แปดสิบ
ไม่ยอม
ไม่ยอม
โอ้โห
เอาละฮะ
มีการทิ้งร่องรอยไว้ด้วยฮะ
โอ้โห มีการทิ้งร่องรอยไว้ด้วยฮะ
มันเปิดประตูไว้มันต้องเอาเฮียอะไรไปแน่
มันเปิดประตูไว้มันต้องเอาเคียอะไรไปแน่
ๆมันเอาอะไรไปวะ
ๆมันเอาอะไรไปวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครพูดในแถวนี้
ใครพูดในแถวนี้
หรือตัวมันพูดออก
หรือตัวมันพูดออกมา
เขาเชี่ยอะไรพีท
เขาเชี่ยอะไร
เขาเข้าไปแล้วฮะเขาเข้ามาแล้ว
อ้าว แสดงว่ามันข้างนอก
เขาเข้ามาแล้วฮะเขาเข้ามาแล้ว ออกเขาออกไปแล้วฮะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนวะ
เขาเดินเขาเดิน
เอ้ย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 
เดิน
เอ้ย
ไอ้เหี้ยถอยดิ
ไอ้เหี้ยถอยดิ
ติดอะไร
ติดอะไรไป
ตอนนี้ไม่ได้ฮะต้องย้าย
อืม
cover นะอุ๊
อ้าว
อ้าว
ตก
โอ้ย
โอ้
กูไปละกูไม่อยู่แล้ว
กูไปละ ไม่อยู่ละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
มันต้องแบบนี้
มันต้องนี้
จะปิ้ว
มาแล้วจ้า เขาอยู่ไหนฮะ
เสียงอะไรฟึดฟัดฟึด
เสียงอะไรฟึดฟัดฟึด
นะเปิดประตูทิ้งไว้ด้วย
เออเออเออ
เออเออเออ
เอาชิบหายกูลืมปิดประตูเนี่ย
เอาชิบหายกูลืมประตูเนี่ย
ไม่มี อะไรอยู่ประตูนี้
เจอไหมเจอไหม
เจอไหมเจอไหม
เนี่ยตรงนี้มุมดีนะเนี่ย
เนี่ยตรงนี้มุมดีนะเนี่ย
ไหนวะ มุมเดิมเหรอวะ
มุมเดิมเลย
มุมเดิม
อะไรปงเปงปงเปง
อะไรปงเป็นปงเป็น
เอ้ยอยู่ข้างบนข้างล่าง
นะ
นะ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างด้วย
อือหือ อุ้ยอุ้ย พี่ทำอะไร
พี่ทำไร
อยู่ไหนวะ
โอ้ย
โอ้
อ่านอนรอ
อ่านอนรอ
เฮ้ยพี่นักซ่อนตัวระดับโลก
ที่นักซ่อนตัวระดับโลก
หาไม่เจอหรอก
หาไม่เจอหรอก
อยู่ไหนวะ หายากแท้เว้ย
ชั้นล่างเลยชั้นล่างเลย
ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
อยู่ในบ้านเปล่าวะ
อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านครับอยู่ในบ้าน
เอ้ย
นะ
นะ
ไหนวะ
อ้าวไม่เจอ
ออกไม่เจอ
เอาเข้าไปอีกแล้ว
ว่าไป
เหยียบเก้าอี้ด้วย
เหยียบที่
พีททำลายข้าวของ
เข้ามาอีกแล้วเหี้ย
ทำลายข้าวของ
อยู่ตรงไหนวะ
กูไม่เห็นจริงเหรอวะ
ไม่เห็นจริงเหรอวะ
กูเตรียมหนีแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เตรียมหนีแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ยิงอะไร
ยิงอะไร
โอ้
อยู่ห้องนี้หรือเปล่า ไหนวะ
พีทมึงไปถูหวย
พีทไปถูหวย
หนึ่งนาทียี่สิบแล้วนะ
หนึ่งนาทียี่สิบแล้วนะ
เฮ้ย หนึ่งนาทีใบเลย
อืมโอเคหนึ่งนาทีเดี๋ยวพี่ไป
เกมหนึ่งนาทีเดี๋ยวพี่ไล่
มันยิงอะไรวะ
ยิงอะไรวะ
ไหนวะ มองไม่เห็นยิงแหละ
มองไม่เห็นจริง
โอ้
เออ
ปลายหานอยู่แล้ว อยู่ไหนวะ
เอ้ยอยู่ใกล้ตัว
เอ้ยอยู่ใกล้ตัว
ใกล้ๆตัว
เออใกล้ๆตัวเลย
ใกล้ใกล้ตัว
ใกล้ๆตัวด้วย
เพียงเพียงแต่เรามีอะไรมากั้นขวางแค่นั้นเอง
เพียงแต่เรามีอะไรมา กันขวาง
ไหนวะ
สามสิบวิ
เอ้ย อ๋อ เจอ อยู่ไหน
อะไรอะไรอะไร เอาเลยพี่ไม่ต้องได้ตก
อ้าวแหลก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 
ชิบหาย ไอ้เหี้ยแม่งแหลก
แหลกก็ตาย
โอ้ปิงสามร้อยอะไรกันเนี่ย What the fuck
What the fuck?
โอ้ปิงสามร้อย
ไอ้เหี้ยกูงง เฮ้ยทำไมมันแหลกอย่างงี้วะ
เฮ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้วะ
โหลดหลายครั้งไว้เปล่า
โหไม่ได้เปิดอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อุ๊ชิบหายแล้ว
แม่งปักอีกแล้วชัวร์
อีก
พีทมึงยอมจำนนต่อพี่ซะ
พีทมึงยอมแบบพีทอะ
ไม่
ไม่ด้วยนะ
ไม่เลยนะ
โอ้ย
บอกเลยนะครับว่าไม่นะฮะ
เนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมปิงมันสามร้อยไม่เข้าใจวะ
เนี่ย เนี่ยทำไมมันสามล้อแต่แต่วะ
เชี่ยใครมันทำอะไรเน็ตกูปะเนี่ย
เชี่ยกูปะเนี่ย
เฮ้ย ได้ยินเสียง
เขามาแล้วฮะเขามาแล้วฮะ
ได้ยินเสียง
เขาไปแล้วฮะ
เฮ้ย
เขาไปแล้วนะครับ
ไอ้
เฮ้ย อีเด็กเป็ดอีเด็กเด็กดอก เด็กดอกเด็กดอก
น้อง
เด็กดอกเด็กดอกกลับมาเด็กดอกกลับมา ไอ้เหี้ยแม่งแหลกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอีชิบหายเอ้ย
หายเลย
ไอ้เหี้ยแหลกยิงไม่โดนเลยกู
หนีโคตรไว
ไอ้เหี้ยไม่ตะโกนเลย
อู้
เอาอุ้ยอุ้ยไอเด็กไอเด็กไอเด็กเด็กเด็ก เด็กเด็ก โอ้โห
ไปแก้ความแหลกก็
โอ้ย นี่มันแหลกอ่ะ
ลองเป็นคนสร้างไว้ให้หลังเผื่อไม่แหลก
เออนั่นดิ
เออมัน
เดี๋ยวจะลองดู
ลองดู
โอ้ยแหลกติดประตู
โอ้ยแหลกประตู
โอเค
โอเค
เฮ้ย
ปิงนี่มัน
ปิงนี่แม่งฆ่ากูได้จริง
ปิงนี่แม่งฆ่ากูได้จริง
ปิงนี่มันเยี่ยมจริงๆ เออจะว่าไปปรับมุมมองไปอีกมุมมองนี่ทำไงวะ
ๆเออพี่ก็ทำไม่เป็น
ๆเออพี่ก็ทำไม่เป็น
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันแหลกอะ
เฮ้ย
โหมองข้างนอกก็ไม่ได้
ผมมองข้าง
กลัวคุณเลือกผิดที่แล้วไง
นอก กลัวคุณเรื่องไง
อ่ะมองแค่นี้แล้วกัน
มองแค่นี้แล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขาอยู่ไหนวะ
เชี่ยปิงสามร้อยคืออะไรวะเนี่ย
ปีสาวคืออะไร
เขามาปีนเก็บขวดน้ำอีกแล้วนะฮะ
มันเป็นของดีนะฮะ
เป็นของดีเลย
เอ้ย
อาจจะ
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่งเยอะ เดี๋ยวปิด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 
ไปไหนแล้ววะ
เล็งอะไรเล็งอะไรไม่มีล็อก
เล็งอะไรเล็งอะไรไม่มีหรอก
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะออกมา
ไม่ออก ออกออกกูก็โดนฆ่าดิ
Come on
เอากูก็โดนฆ่าดิ
โอ้ย อย่าอย่าแหลกตอนนี้ขอร้อง
อย่าอย่าแดกตอนนี้ขอร้อง
ไหนวะ
อุ้ย มีการแหลกเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ
อยู่ใต้นี่เหรอวะ
การแดกเป็นบางช่วงบางตอน
ใต้นี่เหรอวะ
แหมก้มเหมือนก้มหาเลข
เนี่ยก้มเหมือนก้มหาเลข
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหแม่งเล่นไม้นี้เลย
กูยังเล่นไม้นี้เลย
ไม่มีความปราณีเลย
ไม่มีความปราณี
โอ้ย
ไปไปซ่อน
ไปไปซ่อน
เราเป็นไอ้นั่นมั่งดีกว่า
ไอ้นั่นเนี่ยอะไรวะ
อยู่ห้องไหนวะ
นั่นนี่อะไรวะ
ห้องไหนวะอยู่ห้องไหนวะ เว้นละ สิบวิสิบวิ
เฮ้ยปิงแปดสิบแล้วโอ้เยี่ยม
พิงแปดสิบแล้วผมเปลี่ยน
หนึ่งมา
มา
โอ้โหมันเปิดประตูรอกูเลยเนี่ย
โหมันเปิดประตูรอกูเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปทำอะไร
ทำอะไร
โอ้
ทำอะไร
เอาเห็นอีก
โอ้โหเห็นกำลังขยับเลย
โอ้โหเห็นการขยับเลย
เออ เราเป็นของที่เขา
เราเป็น
จะคาดไม่ถึงมันดีกว่านะฮะ
ของที่เขา จะคาดไม่ถึงมันดีกว่านะฮะ
อุ้ยอุ้ยเขีย
เขียน
เฮ้ยแม่งไม่เข้ามา
แม่งไม่เข้ามา
ช่างมันครับ
ช่างมันครับ
เข้าบ้านก่อนเลยฮะ เดี๋ยวทำไมกล่องมาอยู่ข้างนอก เช็คเลยเช็คเรียงอัน
เช็คเลขอันด้วย
เช็คเลนอันด้วย
อันนี้ปลอดภัย
โอ้ อุ้ย แต่ โอ้สาวเนียน
โอ้สาวเดีย
รู้แล้ว รู้แล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมกล่องนี้มันมุดดินแปลก
โอ้ยังมีการ
โอ้ยังมีการ
โอเคเอาด่านอะไร
โอเคเอาจากอะไร
ด่านอะไรวะเนี่ย
ด่านอะไรวะเนี่ย
ๆไม่รู้แมปมันมีแค่เนี้ย
โอเค